คือวันนี้นะคะระหว่างที่เราเดี๋ยวไปเอาแมสมาใส่ก่อนใส่เลยพี่ใส่ พี่ใส่ อันนี้ของลุงโอลุงโออยู่นี่
ช่วยด้วยฉัน
เกิดเรื่องใหญ่เกิดเรื่องใหญ่
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะระหว่างวันนี้เราก็ถ่ายคลิปนัชชาอยู่แล้วแม่ก็จับเฮ้ยทำไมนัชชามันตัวร้อนจังเลย
สองขีด สองขีดจ้า
เลยบอกว่า
สองขีดสดๆร้อนๆเลย
สาไปเอาโควิดมาตรวจให้นัชชาดิ2 ขีดจะๆเลย
เดี๋ยว
ไม่รู้เห็นว่าตัวร้อนแต่เช้าแล้วไง
หรอ
ปกติเขาเป็นคนตัวร้อนไง
เอามานี่
ใช่แต่ปกตินัชชาเป็นคนที่ตัวร้อนอยู่แล้วเพราะว่าเขาอ่ะจะตัวอุ่นๆกว่าชาวบ้านนะตัวเขาจะ
แสดงว่าเขาติดตั้งแต่
แม่โทรแม่ไลน์ไปลาครูต้อมเลย
อุ่นๆแล้วพี่อู๋ก็ชอบ เดี๋ยวเงียบๆลุงอู๋ก็เขาทักบ่อยๆว่านัชชาเขาตัวร้อนเราก็จะมาจับบอกอ๋อมันจะเป็นคนตัวอุ่นอย่างนี้มันจะเป็นแบบเหมือนกับอุณหภูมิเขาจะสูงกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่เคยเป็นไรแต่วันนี้ป้ากวางจับอะรู้ว่าผิดปกติเพราะปกติเขาอุ่นก็ไม่มีขนาดนี้นี่เมื่อกี้ที่พี่สายจับอย่างนั้นหลังคือลวกเลยอะ
<laughs>
เสร็จแล้วเลยบอก
ไปอยู่ตรง
เนี่ย
แม่จ๋าไลน์ไปลาครูต้อมเลยนะ
แล้วเมื่อกี้นี่ก็คือไปจับเขาหมดเลยนะและพี่นี่สอนกันบ้านพี่พิมพ์เมื่อกี้กอดกันสอนกันบ้านลุงโอทุกคน
แล้วมาตอนเช้านี่เขาชอบตัวติดกับหนูด้วยนะ
เขามากอดพี่สายด้วย2 ขีดทำไงดีวะ
แต่เขาดีใจเขาบอกว่าไม่ได้ไปโรงเรียน
เอาไป เขาดีใจใหญ่เลย2 ขีดเมื่อกี้ตอนตรวจนะ2 ขีดเชียร์ใหญ่เลย2 ขีดจริงๆด้วยอ่ะ
แล้วหนูก็บอกแม่ให้ไปลาครูต้อม
เดี๋ยวสา เราต้องใช้ยี่ห้ออื่นมียี่ห้ออื่นไหมคุณแม่
ไม่มีเรามียี่ห้อเดียวเลย
เหรอถึงว่าต้อง
แต่ยี่ห้อนี้แม่นยำมากแม่นยำเอาอีกอันหนึ่งก็ได้
อันไหน
นี่สาวจะตรวจตัวเองใช่ไหม
ไปจะตัวสา
ฉันจะตก
ไปเลยพี่สาว
ถ้าสองขีดแล้วก็กลับห้องเลย
นี่เธอมานั่งหน้าบ้าน
ไม่
ไปอยู่ข้างนอกไป
แล้วเดี๋ยวจะไปกักที่ไหนอะไปกักตัวที่ไหนอะ
ฉันไปบ้านเก่า
จะกลับไปที่โน่นเหรอ
ไปอยู่บ้านเก่า
ไปอยู่บ้านโน้น
กัก10 วันนะ
โอ้
5 วัน5 วัน
พยายามจะกักนานมากเพราะว่าเธออยากไปอยู่โรงเรียนป้ารู้
เขาบอก5 วันแล้วนะชาตอนเนี้ย
ไม่ได้ตั้ง10 วัน
ไม่ต้อง10 วันแล้ว
นี่แอบเอาปากกาไปขีดหรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ใช่อยู่ๆมันก็ขึ้นมาเองมันไปเลย
สวยแล้ว นัชชาถ่ายคลิปไปได้แค่ครึ่งเดียว
อยู่ๆมันขึ้นมา2 ขีดเองเลย
มันชัดขึ้นเหมือนมันจะชัดขึ้นด้วย
ไหนวางสิ 2 จริงหรือเปล่า วาง
เหมือนมันจะชัดขึ้นเลย
โอ้ยชัดมากพี่สาย โอ้ยอย่ามาทำไอแคกๆก่อน
อุ้ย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 
เข้าใกล้ดีกว่า
อุ้ย
นัชชา จะวิ่งไปได้บ้าง
โอ้
แย่งพี่สายเหรอเดี๋ยวโดนนี่ออกไปหาแม่นี่เลย ออกไปหาแม่เธอเลยเร็วๆ
เอาอีป้อมไปไหนแล้วอีป้อมอ่ะ
อีป้อมหนีไป โอ้ยทำไมอ่ะไปติดมาจากโรงเรียนแน่เลยอ่ะ
น่าจะใช่นะคะ
เนาะต้องติดมาจากโรงเรียนเมื่อวันศุกร์วันนี้วันอาจจะติดตั้งแต่พฤหัสก็ได้
อ่า
แต่เมื่อวานเราไม่ยุ่งกับนัชชาเลยเนาะ
ยุ่งวันนี้ยุ่งเยอะมาก
เมื่อวานนัชชาไม่หายไปไหนไม่รู้ไม่
เมื่อวานเขากลับบ้านโน้นไง
อ๋อ
อ่ะตกลงยังไง
2 ขีดชัดเลยนะชาป้า เมื่อกี้ป้านอนกับเขาเปล่า
เปล่าป้าเพิ่งมา
อ๋อแต่ว่านั่งรถมาด้วยกัน
เนี่ย yes
เออ yes
2 ขีดชัดเลยพี่ป้อม
ต้องไปเทสก่อนนะ เอาแต่บ้างยังไม่เจอ
ไม่แต่เทสไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเขาเพิ่งเจอกันเมื่อเช้านี้ถ้าติดนะมันจะยังไม่ส่งผล
ค่ะ
ใช่ต้องอีกประมาณ2 วันป้า เดี๋ยวรอดูพี่สานะคะ ตอนแรกก็แบบยังคุยกันเล่นๆไหนไหนดูซิไม่คิดว่าจะ2 ขีดนะ
แต่ว่าเขาดูไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ
อู้ล่าเริงมากอ่ะล่าเริงมากแล้วเมื่อกี้แบบถ่ายพูดจุดๆๆน้ำลายกระเด็นลงไปแล้วเมื่อวานเนี้ยมาพูดตรงข้าวพี่พิมพ์ยังบอกนัชชาถอยไปเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นใส่ข้าวพี่พิมพ์
อ๋อ
กระเด็นไป <laughs> โทรไปบอกน้องพิมพ์บอกฮะไม่จริงอะอะไรนะแล้วทำไมอยู่ดีแม่ไปตรวจอะบอกเขาถ่ายคลิปอยู่แล้วตัวเขาร้อนแม่ก็เลย บอกให้พี่สาวมาตรวจให้ด่วนปรากฏว่าพอตรวจแล้ว2 ขีดชัดเจนน้องพิมพ์บอกอ้าวแล้วทำไงดีอะเมื่อกี้หนูไปสอนกันบ้านหนูก่อนแล้วก็หอมกันด้วยหอมกันไปมา <laughs> บอกว่าไม่รู้ทำไงอะตอนนี้ก็เลยให้น้องพิมพ์แบบล้างไม้ล้าง
เต้นใหญ่เลย
นัชชา ดีใจเหรอ นี่คือออกไปอยู่นอกบ้านไล่ออกไปอยู่นอกพี่สาเป็นยังไงบ้างขีดเดียวเหรอ พี่สาขีดเดียวอ่ะ อ่ะงั้นพี่สาเข้าได้ให้นัชชาอยู่ข้างนอก
ทำไงดีคุณแม่ออกวางแผนเร็ว
เอ๊ะทำวางแผนแล้วเนี่ยทำไงดีอ่ะ
ไล่นัชชาไปอยู่ที่อื่นคนเดียว
อ่ะ
อย่าเข้ามานะอยู่ข้างนอก
เอาแม่มาเลยแม่ อยู่นี่ก่อนนะ อยู่ตรงนี้ก่อน
เนี่ย
อย่าไปไหน
เอาไงกลับไปบ้าน
เอ้ยอุ้ย
นัชชามีอาการอะไรบ้างอ่ะ
อย่าตะโกน
ไอ้แต่เมื่อเช้าตอนที่ตื่นเหมือนมันมีเสลดในคอมันนะ
อ๋อ
ก็เมื่อกี้ไฟสาบอกว่านัชชามีเสลดพี่ป้อมก็เลยบอกว่าตรวจเลยสา
เพราะว่าถ้ามีเสลดอ่ะเจ็บคอแล้วมีเสลดพันคอเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าจะเป็น แล้วก็ยิ่งตัวร้อนไม่ต้องเอามาแปะมา
เพราะว่าไอ้ที่โรงเรียนอ่ะ
อันนี้ของฉัน
เอาแล้วก็เอา
ยังนะยังมันกำลังวิ่งอยู่ <laughs> ตื่นเต้น เพราะว่าก็อยู่กับนัชชาทุกวันแหละ แต่แม่มันยังไม่ติดเลยนะแม่นัชชายังไม่ติดเลยนะแม่เขายังไม่ติด แล้วป้าเขาจะติดไหม <laughs> อยู่กับนัชชาทุกวันเลย ก็กลับมาจากโรงเรียนกลับมานั่งกินขนมอะไรกันตรงเนี้ยเขาก็มากินด้วย พิมพ์ก็มากอดกันพี่พิมพ์กอดกันอะไรเงี้ย1 ขีดยังปลอดภัยอยู่แต่อย่าเพิ่งวางใจรออีก2 วันเพราะบางทีอาจจะเพิ่งติดจากเขาหรือเปล่าที่เมื่อกี้เล่นกันอย่างมากมายพี่สายก็ด้วย ผู้เสี่ยงสวยจริงๆอะมี
มีแต่ต้องกลับไปล้างจมูก
พี่ชายพี่ป้อมป๊าป๊าพี่สานะแม่เขาแต่ว่าแม่เขาก็ต้องไปกักกับเขาแหละเพราะไม่งั้นใครจะอยู่กับเขาใช่ไหมถึงไม่ติดพี่สาไม่ติดก็เหมือนติดเพราะว่าจะต้องไปอยู่กับลูกนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องซื้อยาลดไข้อะไรอย่างเงี้ยตามอาการแต่ว่าหลานพี่สายเพิ่งเป็นพี่สายบอกว่าตอนนี้เด็กเป็นก็คือมีอาการน้อยมากหลานพี่สายแค่มีไข้นิดเดียวแล้วก็เจ็บบอกว่าเจ็บคอนิดหน่อยแล้ว2วันก็หายเลยพอตรวจซ้ำไม่ขึ้นอะไรแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวก็
ใช่
หวังว่าจะรอดนะคะเพราะว่าไม่อยากจะต้องกักตัวแบบมีธุระทำเยอะมากงานเยอะมาก ทุกคนก็รักษาตัวนะคะลากันไปก่อนตอนนี้นัชชาก็ได้ไปกักตัวเรียบร้อยแล้ว